สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Chicken BB Studio นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำ commandblock เลยนะครับ กับคลิปแรกของผมเลยนะครับในช่องนี้ commandblock ที่ผมจะสอนนะครับ เป็น commandblock เกี่ยวกับการส่งเควสนะครับ อ่ะตัวอย่างก็จะประมาณรูปนี้เลยนะครับเนี่ย อย่างแรกนะครับที่ต้องเตรียมนะครับ เดี๋ยวเตรียมตามผมเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ commandblock นะครับ เดี๋ยวใช้คำสั่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวคำสั่งเนี่ยผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปดูได้ว่าต้องพิมพ์ยังไง เพราะว่าผมจะทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มทำตรงนี้นะครับ วางตรงนี้ก่อนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็วาง redstone ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาอีกประมาณห้าอันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกเลยครับว่าจะวางหีบที่จะให้คนเนี่ยให้ผู้เล่นเนี่ยส่ง quest ตรงไหนอ่ะอย่างเช่นผมจะให้ผู้เล่นมาส่ง quest ตรงนี้ ผมก็วางกล่องไว้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็มาวางกล่องด้านบน command block แต่ว่าการวางกล่องเนี่ย ด้านนี้นะครับเห็นไหมเราวางกล่องไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะไปวางบน commandblock เนี่ย เราจะไปวางคนละทิศแบบนี้ไม่ได้ เราต้องหันมาเป็นทางเดียวกันครับ อ่ะผมจะเริ่มวางแล้วนะครับ อ่า อันสุดท้ายนี่จริงๆเราจะหันไปทางไหนก็ได้นะครับเนี่ย แต่สองอันนี้ให้สองอันแรกนะครับ ให้หันไปทางเดียวกับจุดที่เราจะให้ส่ง quest นะครับ อ่ะใน commandblock เนี่ยเราจะได้ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ นับตามช่องได้เลย อ่า ผมลืมบอกไป มันมีมันต้องใช้คันโยกด้วย เพื่อใช้ปิดเปิด โอเคประมาณนี้ แล้วก็อ่ะมาดูคำสั่งแรกกัน ให้ปรับตามผมนะครับ อ่า ปรับอย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะวางคำสั่งพวกนี้ครับ ผมจะเอาไว้ใต้ใต้วิดีโอนะครับ โอเค มาดูพิกัดบนกล่องกันนะครับ ตรงนี้นี่คือหก สี่ แล้วก็สิบแปดนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออันแรกเสร็จแล้ว ต่อไปอันอันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือ เป็นการโคลนกล่องนะครับ โคลนกล่อง แล้วเราก็มายืนอยู่หลังกล่องเนี่ยครับ อ่ะ อันแรกไม่เกี่ยวแล้วทีนี้จะเหลืออยู่ commandblock อยู่ประมาณห้า command นะครับ ให้เรามายืนอยู่บน command ที่สอง แล้วเราจะเห็นพิกัดนะครับ แล้วเราก็เอาพิกัดไปใส่ใน command แรก แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับตามผม อ่า ผิดผิดครับ โทษที โอเค แบบนี้ ส่วน command ที่สองนะครับ ปรับตามผมเลย โอเคครับ command แรกไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะครับ เหลือห้า command สุดท้ายเลยนะครับ โอเคครับ ตามนี้ อ่า ต่อไป command ที่สามนะครับ ปรับตามผมเลยนะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ใส่พิกัดที่เราจะให้คนส่ง quest นะครับ เมื่อกี้ ก็คือพิพิกัดกล่องกล่องเนี้ยครับ เมื่อกี้ผมใส่ไว้หกสี่สิบแปดนะครับ อ่า จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า ผมสอนเร็วไปหน่อยนะครับ คนที่ไม่ทันเดี๋ยวก็กลับไปดูได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีอะไรสงสัยตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ถามผมใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ โอเค เหลือคอมสองคอมมาสุดท้ายนะครับ อ่ะกล่องสุดท้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องหันไปทางเดียวกันนะครับ แต่ผมว่าทางที่ดีเนี่ยหันไปทางเดียวกันมันจะแบบ อ่าไม่มีปัญหาที่หลังนะครับ แต่ถ้าที่ผมทำมาก็ ยังไม่เคยเจอปัญหานะ แต่ว่ามันก็กันไว้ก่อนดีกว่า ปรับตามผมเลยนะครับ อ่ะพิกัดที่วางกล่องที่จะให้คนส่ง quest นะครับ โอเค ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เป็นอ่า เป็นข้อความว่าเวลาคนจะส่ง quest เนี่ย พอคนที่จะส่ง quest ปุ๊บ จะให้เขาข้อความขึ้นบนหน้าจอเขาว่าอะไร อ่า อย่างเช่นนะครับ ผมจะตั้งว่า อ่า ส่ง quest สำเร็จนะครับ เราจะพิมพ์ว่าส่ง quest สำเร็จ อ่ะ แล้วก็ พิมพ์ไปเลย ส่ง quest สำเร็จนะครับ อ่า ประมาณนี้ <coughs> มาที่เหลือก็มาเป็นฟังก์ชันในการทำ quest นะครับ อ่า ผมจะ ทำฟังก์ชันเป็นหาไม้มาสิบนะครับ ไม้สิบอัน จะได้ อ่า อัญมณีสีส้มหนึ่งเม็ดนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน พอใส่เซตไปประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนสับคัทเอาท์ครับ โอเค พอ พอเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ใส่ไม้ไปสิบนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ส่ง quest สำเร็จ แล้วก็จะได้อัญมณีมามานะครับ อ่ะ ลองใหม่อีกทีหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ อ่า ในกล่องแรกนะครับ เราตั้งค่าไว้ว่าต้องใส่ไม้สิบอัน แล้วถ้าเกิดว่าเราไปใส่ไม้สิบอัน แต่ว่าเราใส่ผิดช่องอ่ะ นี่เห็นไหมครับ มันจะ มันจะไม่ commandblock มันจะไม่ทำงานนะครับ เราต้องใส่ให้ตรงช่องที่เราตั้งนะครับ อ่ะ ตอนนี้แชท commandblock มันเด้งข้างๆนะครับ เดี๋ยวผม จะใช้คำสั่งนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ แชท commandblock เนี่ยครับ หนึ่งบล็อกคอม เนี่ยครับ ขึ้นเต็มเลย โอเค ผมจะใช้คำสั่งนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ลิงก์อีกทีหนึ่ง อ่า พอใช้เสร็จนะครับ เราจะลองดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ อ่า เราเปลี่ยนได้ครับ เป็นไม้สิบหินสิบนะครับ อ่ะพอเราใส่ สมมุติเราใส่สลับที่กัน อ่ะถ้าเราใส่ไม่ครบมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใส่สลับที่กัน มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับ เราต้องใส่ให้ตรงตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือไม้สิบอันอยู่อันแรก แล้วก็หินสิบอันอยู่อันที่สอง อ่า นี่ครับ ปึ๊ก เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปก็ อ่า สมมติว่า ของขวัญเราจะ อ่า ของรางวัลจากการส่ง quest เราจะให้เป็นของเป็นเซต อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ แค่ ไปเปลี่ยนของตรงนี้ครับ อ่ะ แล้วทีนี้ก่อนตอนส่ง quest ผมจะเปลี่ยนให้เป็นหินอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ละ โอเค พอผมใส่หินไปนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่นะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนในเรื่องของการทำ commandblock ไปเรื่อยๆนะครับ ในช่องนี้ เพราะผมเป็นช่องเปิดใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยหรือทำไม่ได้ตรงไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อ่า ส่วนเครดิตผมจะให้ยังไงดีล่ะ เพราะว่า ผมดูจากหลายช่องแล้วก็นำมาดัดแปลงแก้ไขตามที่ผมถนัดอะ ประมาณนี้เลย ก็เหมือนกับหาความรู้ของตามช่องของฝรั่งบ้าง ตาม อ่า โปรแกรมบ้าง ตามนู่นตามนี่ แล้วก็สอบถามตามกลุ่มนู่นนี่มั่ง แล้วผมก็เอามารวมว่า เอามาทดลองทำผิดทำถูกไปเรื่อยๆ จนมันได้แบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ